ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม GuMaCast TH คือคลิปนี้ใช่ไหมจะเป็นคลิปพิเศษ ซึ่งผม จะมาสอนทุกคนนะ ในการ Download เพลงจาก YouTube Download เพลงจาก หรืออะไรต่างๆวิดีโอจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมได้สัญญากับช่องไกด์คงทีเอาไว้ว่าผมจะมาสอนทำเนาะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ ใน Facebook ก่อนนะฮะ ในแอปนี้เลย ให้ทุกคนเข้ามาปุ๊บ ให้ทุกคนกดหาเพลงที่ทุกคนอยากได้ สมมติว่าผมจะเอาเพลง Dance Monkey เนาะ โอเค
ทุกคนอย่า
ให้ทุกคนไม่ใช่กดตรงนี้นะฮะกดตรงนี้ไม่ได้นะ มันเสียนี่ฮะไม่เสียเช่นการทดลองใช้ฟรีเนาะ ก็คือเราสามารถโหลดฟรีได้จาก ตรงที่ที่หนึ่งเนาะไหนวะก็คือให้เราคัดลอกลิงก์ใช่ไหมคัดลอกลิงก์ปุ๊บเราได้ลิงก์มาแล้ว ให้เรากดออกจาก YouTube เลย ใช่ ให้เรากดออกจาก YouTube ปุ๊บไปเข้า Google เข้า Google ให้เราใส่ ตรงนี้ y2mate.com ตามนี้ครับ y2mate.com แล้วให้เรากด search หาไปเลย นี่เราก็จะมาอยู่ในเว็บนี้นะฮะเว็บนี้ก็คือนี่ให้เรา กด ตรงนี้วางลิงก์ที่เราจะทำเลยนี่ฮะนี่เป็นเพลง Dance Monkey แล้วก็คือคุณจะโหลดเป็นวิดีโอก็ได้ฮะก็คือแล้วแต่ขนาดเนาะว่าอุ๊ยอะไรเนี่ย Jesus Christ ก็คือ แล้วแต่ขนาดเลยนะครับว่า คุณอยากจะโหลดแบบ 1080p อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าคุณอยากจะโหลดเป็น MP3 เพราะโฆษณา ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว อ่ะโอเคนี่ฮะก็คือนี่โหลดกดโหลดตรงนี้เลย แล้วกดโหลด MP3 แล้วมันก็เข้า Lazada โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ฮะ คือเราโหลดอยู่ในนี้แล้วเนาะ ก็เราต้องรอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เอาเราโหลดเสร็จแล้วหรือเปล่า อ๋อนี่ <laughs> ลืมกดโหลด <laughs> แย่จังเลย ก็คือรอแป๊บหนึ่งนะครับผม เจ็บ ก่อนหน้านี้ผมได้ลองทำไปแล้วฮะ ก็มันได้นะ ก็นี่ฮะ อย่างนี่ก็เข้าไปเลย เนี่ย ทุกคนก็จะได้เพลงฮะ
Here we are, Mr.
แต่มันจะไม่ได้ยินมันจะไม่มีรูปภาพให้นะเพราะผมโหลดเป็น
Totes. Just take that one there.
MP3 จะได้เอามาใส่ ตรง นี้ได้
I'll leave this one over here for you.
ก็แบบมันคุณจะได้ยินเสียงไหมผมไม่รู้ ก็จะประมา ณนี้ โอ้ลิขสิทธิ์ Jesus ก็คือหลังจากนั้นให้เราก็เข้าไปที่แอปตัดต่อของเราอะไรประมาณนี้ ให้เราเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น KineMaster เนาะ แล้วก็เข้าโครงการว่างเลย คุณก็แบบ หาคลิปของคุณน่ะ อย่างเช่น อย่างอันนี้แล้วกัน แล้วคุณก็กด audio แล้วก็นี่เลื่อนหาเพลงที่คุณโหลดมา ผมน่าจะอยู่ด้านล่าง เนี่ย Monkey Dance นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ มันก็จะมีเสียงให้เนาะ ก็ทุกคนอาจจะชอบกันแหละ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ใช่ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมจะลง2คลิปนะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็จะมีคลิปต่อไปในวันนี้อีกเนาะ ลงช้าหน่อยๆนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เนื่องจากเอาเวลาไปทำการบ้านจนหมด <laughs> โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า